ครับสวัสดีครับผมวิรัตปิ่นทองนะครับกาลุงจันทรนะครับ อยู่ที่ตำบลเขาฟางทองบ้านประดาหักอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีวันนี้มาดูข้าวนะครับของพี่จันทรข้าวนาดำนะครับจัดมินเบอร์ยี่สิบ อันนี้ขั้นตอนการทำเดี๋ยวถามพี่เลยครับว่าใช้อะไรบ้าง เทนเดอร์
เทนเดอร์อัดอัดไอเทนเดอร์ หมักฟาง
หมักไปกี่วันครับ
หมักไปประมาณครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนแล้วก็ย่ำทำเทือก
เอ่อยำตี
ตีแล้วก็มาดำ
มาดำ
ครับแล้วใช้ใบหยก ผสมเคมียังไงครับ
ไอ ห้าต่อหนึ่ง
ห้าต่อหนึ่งฉีกกิ่งทองกี่รอบแล้วครับตอนนี้ข้าวเริ่มก้มจะหมดแล้ว
ไอห้ารอบแล้ว
ฉีกกิ่งทองไปหนึ่งห้ารอบแล้วนะครับ
ห้ารอบ
นี่อายุกี่วันแล้วครับ
นี่ก็ แปดสิบวันแล้วเนี่ย
แปดสิบวัน
แปดสิบวัน
ครับเนี่ยดูข้าวเลยครับข้าวจัดมินเบอร์ยี่สิบ ดูใกล้ๆเลยรวงใหญ่ๆเลยนะครับอันนี้ใช้ผสมกับเคมีนะครับยาฆ่าแมลงได้ใช้เยอะไหมครับ
ไม่ค่อยเยอะครับ
ยาฆ่าแมลงลดลงนะครับพอพอใจไหมครับ
พอใจครับ
พอใจนะครับแล้วดูนี่ความแตกต่างกับรุ่นที่แล้ว
ยอด ผิดกันเยอะครับ
ผิดกันเยอะนะครับ
นี่นี่สุดยอดเลย
สุดยอดเลยรวงใหญ่ไหมครับ
รวงใหญ่
ครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานนะครับครับสวัสดีครับ นอนก็ไม่หลับโอ้โห
ไอ้กระทิงแดงนี่เนี่ยไอ้คาราบาวอ่ะ
ขยับ ขยับไม้ตลอดเลย อยู่บ้านก็ขยับไม้ตลอดหมามันโอ้โห
เนี่ยเอาคาราบาวให้น้ำดิ ส่งกินเลย ส่ง
ดินโตคาราบาวไม่เอา
โอ้ เอาคาราบาวให้หนู แขกหนูกินส่งกัน ประจำเลยนี่แขกหมูส้มข้าวอยู่น่ะ
ไม่กินแค่ไหน พิเศษวันละห้าร้อย ครับ
จริง
ลงแค่หกโมงอ่ะ
ลงแต่หกโมงเช้า
อืม
ไม่มา
เลิกหกโมงเย็น หกโมงเช้าเลิกหกโมงเย็น ลงบ่ายโมง ห้าร้อย
ไม่ได้หรอก
บอกนี่เข้าที่ไทยนะเนี่ยบอกว่า ดูดูสุพรรณได้เปล่า ไหนสดอยู่
หนูกำลังถอนยากเลย ดูมาเลยเถอะมาถึงข้าวไป